รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้าน มูยกสยาม
เนี่ยนี่เลยเรามาถึงตรงภาพก็คือบางคนเห็นก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมเสือไปกัดพระ
อ๋อ
เอออ๋อใช่
อ่าด้านหน้าเนี่ยที่เราเห็นเป็นลานจอดรถสมัยก่อนนี่เป็นป่าช้าเก่า
อ๋ออ๋อเหรอฮะ
แม่พวงหรือคุณยายพวงที่เป็นรูเนี่ยเขาตั้งใจว่า ให้กระซิบบอก แต่องค์นี้สายมูเขาก็ไม่พลาดเขาก็มาขอพรด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อมาด้วยมาด้วย
ส่วนใหญ่เขามาขอเรื่องอะไรคะ
แต่ส่วนมากที่มาก็จะเป็นเรื่องการงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันในรายการคุยยกบ้านมูยกสยาม
คุยยกบ้านมูยกสยามเบญจพล
ชนรัศมีค่ะ
รายงานตัวครับผม
พบกันเช่นเคยนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาดีๆบ่ายโมงตรงแบบนี้ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ เอ๊ะทำไมวันนี้ดูลุกลี้ลุกลนจะรีบไปไหน
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดเทวราชกุญชรวรวิหารนะครับ ไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่กอล์ฟแป๊บหนึ่งสิเราบอกคุณผู้ชมก่อนเรามาที่นี่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นที่ยอดฮิต
อะไรอะ อะไร ใช่
สายมูเขาต้องมา
ใช่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี่อะไรเนี่ยทำท่า footwork เหรอ
ไม่ได้ต้องรีบไปอ่ะ
จะรีบไปไหน
ผมรีบไปไหว้เทพทันใจไงอุ้ยกำลังฮิตมากโด่งดังมากตอนนี้นะ
ใช่แต่
เออ
ก่อนจะไปไหว้เทพทันใจมาถึงวัดไหว้พระประธานก่อนมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหว้พระประธานก่อนไหมขอโชคขอลาภได้เหมือนกันนะ
อ๋อได้เหมือนกันเหรอ
เออ
อ่ะเอาได้งั้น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 ไปไหว้พระประธานก่อนเร็วสิไปสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอะไรมันเข้าไปอยู่ในกางเกงเหรอสะบัดออกมา
เร็วเลย อยากอยากให้ทันใจไง
สะบัดออกมา ไหว้พระประธานก่อนขอโชคขอลาภได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไหว้เทพทันใจ
อ่ะก็ได้งั้น
อ้าวไม่เต้นแล้วเหรอ
งั้นไม่รีบละ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหนี่รู้เลยนะเนี่ยว่าอะไรเนี่ย
วัดเทวราชกุญชรวรวิหาร ถือเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่เดิมเป็นวัดราช มีชื่อว่าวัดสมอแครง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับเป็นพระอารามหลวง และพระราชทานนามว่า วัดเทวราชกุญชร ตามพระนามของพระองค์เจ้ากุญชร พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ และเมื่อมาถึงวัดกันแล้ว สิ่งแรกเราควรเข้าไปกราบสักการะพระพุทธเทวราชปฏิมากร ซึ่งเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถแห่งนี้กันค่ะ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมากราบนมัสการพระครูวิเทพปริยโสพลก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืมอ่าสาธุสาธุสาธุอ่า
พระอาจารย์ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
ปกติเนี่ยนะคะเวลาคนมาที่วัดเทวราชมาถึงปุ๊บเขาจะเหมือนพี่ก๊อฟเลยค่ะพุ่งตรงไปนู่นเลยค่ะ
อืม อืม อ่าใช่
ไปไหว้เทพก่อนเลยแต่พระอาจารย์บอกว่ามานี่ก่อน
อืม มานี่ก่อน
ครับ
มาที่อุโบสถ
ถูกต้อง
ทำไมต้องมาที่นี่ก่อนเจ้าคะ
อ่าขอเจริญพรนะญาติโยมที่กำลังรับชมอยู่ อ่าถ้าเรามาขอพรเนี่ยถ้าเรามาที่วัดนะส่วนมากก็อยากจะให้มาที่หัวใจของวัดก่อน
ครับ
อืม
หัวใจของวัดนั่นก็คือพระอุโบสถ
อืม
เมื่อเรากราบพระขอพรที่พระอุโบสถเสร็จแล้ว กราบพระประธานเสร็จแล้วจากนั้นไปแล้วก็ไปขอพรเทพต่างๆ
อืม
ที่อยู่ภายในวัด
แต่ที่เนี่ยหนูได้มาประจำแล้วจะมีอันนึงที่ไม่เหมือนที่อื่นคือหลายๆคนพอเวลาจะกราบพระประธานเราก็จะถือ
อืม
อ่าอ่าอ่า
ดอกไม้ธูปเทียนดอกบัว
อืม
ใช่ใช่
บ้างมะลิมาลัยบ้าง
ใช่
อืม
ที่นี่ไม่ใช่ถวายผ้าไตร
อืม
ที่มาที่ไปทำไมที่นี่ถึงเป็นการถวายผ้าไตรเจ้าคะ
การถวายพระไตรพระพุทธเทวราชปฏิมากรหรือว่าพระประธานในพระอุโบสถเนี่ยนะ ท่านเจ้าวาดท่านได้ มุมมองแง่คิดอย่างหนึ่งว่าถ้าเรา ไหว้ด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ถ้าจะได้อานิสงส์มากกว่านั้นเนี่ยท่านอยากให้ ถวายเป็นพระไตรจีวร
อื
แล้วก็พระไตรจีวรนั้นพระสงฆ์ก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วย
ม อ๋อ
ครับ
ก็เป็นอานิสงส์เพิ่มขึ้นไปอีกจากดอกไม้ธูปเทียนที่เรานำมาบูชากันอยู่แล้ว
การถวายเครื่องสักการะแด่องค์พระพุทธเทวราชปฏิมากร พระประธานประจำพระอุโบสถของวัดเทวราชกุญชรนี้ มีความพิเศษกว่าวัดอื่นๆ ผู้คนนิยมมาถวายผ้าไตรแทนดอกไม้ธูปเทียน นับเป็นวัดแรกในประเทศไทยที่มีการนำผ้าไตรมาเป็นเครื่องสักการะพระพุทธรูป ที่เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์ให้ผลสัมฤทธิ์ตามที่ปรารถนาเลยล่ะค่ะ
มาถึงนี่ดีกว่าฮะนี่
ค่ะ
อืม
ภาพจิตรกรรมฝาผนัง
โอ้
ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นจริงๆใช่
เทวดาเยอะจังเลยค่ะ
ด้านบนนี้เป็นภาพหมู่เหล่าเทวดา
อืม
ที่ไปฟังพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยแสดงโปรดพุทธมารดาที่ชั้นดาวดึงส์อันนี้ก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่ง วาดตั้งแต่สมัยรัชกาลรัชกาลที่สาม
โอ้โห
แล้วก็ไม่เคยตกแต่งใดๆทั้งสิ้นเลย
โอ้สภาพดี
โอ้โห
เป็นสภาพเดิมๆเลย
มากเลยค่ะ โอ้
โอ้โห
ไม่ได้เอาสีไปเพิ่มเติมใดๆเลยส่วนด้านล่างของเรานี่ก็จะมี เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งอยู่ข้างๆหน้าต่าง อันนี้เป็นภาพปรงอสุภกรรมฐาน
อืม
นะเป็นการพิจารณาถึงความตาย
อืม
อย่างเราเห็นว่าเมื่อตายใหม่ๆร่างกายก็ยังสมบูรณ์อยู่
ค่ะ
นะพอตายขึ้นมาอีกนิดนึงร่างกายก็บวม
อื
อีกนิดนึงก็มีกามีแร้งมากิน
ม เอ
อืม
นะชีวิตของคนเรานั้นก็เมื่อมีเกิดขึ้นนะ
อ
มีตั้งอยู่แล้วก็มีดับไป
ภาพจิตรกรรมฝาผนังของพระอุโบสถวัดเทวราชกุญชรนี้ มีความเก่าแก่และทรงคุณค่าด้านศิลปกรรมสุนทรียศาสตร์ที่คงไว้มาแต่เดิม นอกจากภาพชุมนุมเทพพยดาแล้ว ยังมีภาพพุทธประวัติ ภาพทศชาติชาดก รวมไปถึงภาพปริศนาธรรมต่างๆมากมายที่แปลกไปจากวัดอื่น
หนูเข้ามาในโบสถ์เนี่ยสิ่งที่หนูสะดุดตามาก คือสร้อยสังวาลขององค์พระประธานงดงามมากค่ะ
อืมเออใช่ใช่
งดงามมากนะ
ค่ะอืม
สร้อยสังวาลนี้ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชซึ่งปัจจุบันท่านเป็นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลปัจจุบันของเรา
ครับ ครับ ฮะ
ท่านพระราชทานสร้อยสังวาลเพื่อมา
ค่ะ
ถวายบนพระพุทธเทวราชปฏิมากร
โอ้โห
สาธุเจ้าค่ะ
ถือว่าเป็นมงคล
สาธุ
โอ้สวยงามมาก
ยิ่งนะสำหรับพระประธานในพระอุโบสถของเรา
ค่ะ อ๋อ
โอ้ เห็นว่ามีภาพหนึ่งสำคัญมากๆนะฮะในโบสถ์แห่งนี้
นะนี่มาถึงเนี่ยนี่เลยเรามาถึงตรงภาพ
อันนี้หรือเปล่าฮะ
สำคัญอีกภาพหนึ่ง
ครับ
ก็คือบางคนเห็นก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมเสือไปกัดพระ
อ๋อ
เออเอออ๋อใช่
นะ แล้วทำไมพระไม่ลุกหนี นะทำไมต้องปล่อยให้ เสือกัดด้วย
ครับ
อันนี้เป็นภาพอยู่ใน พุทธประวัติด้วยนะมันมีความเกี่ยวเนื่องก็คือเป็นในสมัยพุทธกาลมีพระสงฆ์ประมาณสามสิบรูปนะได้ไปพร้อมใจกันไปปฏิบัติธรรม ในป่าลึกเลยนะ แล้วก็ตั้งสัญญากันไว้ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะไม่มีใครลุกขึ้นทั้งสิ้น นะก็มาถึงรูป อองค์สุดท้ายถึงแม้จะเป็นอย่างไรท่านได้บำเพ็ญเพียรมาแล้วด้วยบุญกุศล ท่านจะไม่ลุกไปไหนื
อ ม
นะแล้วก็บางรูปก็ลุกหนีไปบ้างอะไรไปบ้างแต่มาถึงรูปนี้นี่ พอท่านตั้งหลักอย่างนั้นแล้วเสือก็มากัดท่าน นะเมื่อกัดที่ขา ที่หัวเข่าท่านก็สำเร็จเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามี พอมากัดที่ท้องก็เป็นพระอนาคามี
อืม
พอไปกัดถึงหัวใจท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เลย
อืมสาธุ
โอ
อันนี้เป็นภาพสำคัญในพุทธประวัติ
้สาธุ โอ้
อืม
สวัสดีครับแม่พวงยายพวงสวัสดีครับ
นี่สวัสดีค่ะ
มีคนจากทั่วทุกสารทิศเลยนะ มาขอพรมาขอเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วสำเร็จเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในเรื่องโชคลาภ
ครับ
ช่วงนี้เห็นพี่ทิพย์ขายเสื้อผ้าออนไลน์แพ็คของส่งลูกค้าทุกวัน ขายดิบขายดีแบบนี้ น้องแจ็คก็เลยอยากรู้เคล็ดลับว่าทำยังไงกัน กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
เสร็จสักที อุ้ยถ้าเกิดขายดีขายดีแบบนี้ตลอดนะเศรษฐีอยู่ไม่ไกล
อุ้ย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 ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิอุ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยมาไม่ซุ้มไม่เสียง
ก็เห็นนั่งบ่นอะไรงุ้งงิ้งเศรษฐงเศรษฐีอยู่คนเดียว
ก็เนี่ยพี่อะขายของขายดิบขายดี
โอ้โหมะม่วงเป็นยังไงช่วงนี้
อุ้ยมะม่วงก็ขายดีเสื้อผ้าก็ขายดีเนี่ยดูสิออเดอร์มารัวๆเนี่ยเดี๋ยวจะแพ็คของไปส่งลูกค้าอยู่
โอ้ยตายแล้วเรารวยขนาดนี้มีเคล็ดลับไหมบอกคุณแจ็คไรเดอร์อะไรที่ข้อมือแน่นอนอย่าบอกนะว่าเป็นเพราะสิงโตนำโชค
กำไลนำโชค อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญเลยนะแจ็คนั่นก็คือสินค้าของเราเนี่ยต้องคุณภาพดีแล้วเราก็ต้องเลือกบริการขนส่งที่ดีด้วย
และแน่นอนถ้าจะเลือกบริการขนส่งที่ดีพี่ทิพย์ก็เลือกพี่ไปตลอดเลย
พี่ไปสุดหล่อจ้า ว่าแต่ว่าน้องแจ็คมาหาพี่วันนี้มีอะไรหรือเปล่าจ้า
อุ๊ย มีคำว่าน้องนำหน้า <laughs> ถ้ามียศน้องแสดงว่าจะใช้งานน้องแน่นอน
รู้ทันนะเราอ่ะ ไม่ใช่
แต่รู้ไง ถุงใช่ไหมอันนั้นใช่ไหม
ก็ของเยอะออเดอร์เยอะอะส่งของปังๆอ่ะ
พี่ทิพย์คนสวยอย่าแตะถุงอย่าแตะถุงเดี๋ยวน้องแจ็คไรเดอร์คนนี้จะจัดการให้เองมาเลยเร็วๆมาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้โถเอ้ยแค่ยกของ
นี่เดี๋ยวเอาของขึ้นรถตรงนี้เลยแจ็ค
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไป
อ้าวพี่ปลาย
พี่ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทิพย์คุณแจ็คครับโอ้โหนี่กำลังไปส่งของกันเหรอครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ อืมก็ใช่ค่ะช่วงนี้ของขายดีมากเลยค่ะของถึงมือรวดเร็วทันใจนี่ลูกค้าก็เลยออเดอร์รัวๆเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับที่ใช้บริการไปรษณีย์ไทยครับเราเนี่ยเดินหน้าเพิ่มคุณภาพบริการแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับทั้งในเรื่องของความแม่นยำครับความตรงต่อเวลาโดยเฉพาะบริการส่งด่วน อี เอ็ม เอส นะครับที่นำจ่ายแบบทุกวันไม่มีวันหยุดครับส่งด่วนทุกพื้นที่ภายใน หนึ่งถึงสอง วันครับและเราก็ยังให้ความสำคัญนะครับกับการดูแลสิ่งของทุกประเภทเลยครับให้มีคุณภาพที่ดีตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเลยครับ
จะอุ้ยพี่นิด ส่งสายตาหวานเยิ้มขนาดนี้
อ้าวก็เขากำลังชื่นชมไปรษณีย์ไทยอยู่มันก็ขัดจังหวะไปได้เนี่ย
ถ้าจะหวานเยิ้มขนาดนี้เชิญทั้งสองท่านเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวผมไปส่งไปรษณีย์แทนดีกว่า
เอางั้นกุญแจครับ
ไม่ได้ครับผม
โอ๊ย